Season's Greetings Merry Christmas. ธันวาคม เทศกาลแห่งความสุขเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านชยามาดามเปิ้นเวินค่ะ ชยาได้ตกแต่งต้นคริสต์มาสที่บ้านและได้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆให้ได้รับชมค่ะ พร้อมกับความน่ารักของมีมี่นะคะ ซึ่งมีมี่เขาจะชอบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แบบว่าเผลอไม่ได้เลยนะคะ ทุกอย่างนี่คือเหมือนกับเป็นของเขาหมดเลยนะคะ มีมี่จะชอบทุกอย่างเลยนะคะ ที่ชยาตกแต่งที่ใช้นำมาตกแต่งในต้นคริสต์มาสเนาะ แต่รู้สึกจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นคริสต์มาสบอลเนาะ อาจจะเป็นเพราะมีสีสันสะดุดตาสวยงามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าจะมีวีรกรรมอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ นางนั่งเฝ้านะคะ นั่งเฝ้านั่งแหงนมอง นั่งแหงนมองค่ะ แล้วก็จะมีเดินรอบๆนะคะ จะมีเดินรอบๆด้วย ไปแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ดูก็ขำนะคะเพื่อนๆ ยาดูก็ขำเนาะ แบบว่าเราก็เผลอไม่ได้นะคะ ก็กลัวเขาจะมาล้มนะคะ มาล้มต้นคริสต์มาสของเรา งับงับงับงำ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  ให้ได้กัดได้แทะก็โอเคละ เขาก็เหมือนเด็กน้อยเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับทุกอย่างก็เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขา เป็นการเรียนรู้สำหรับเขาอีกอย่างหนึ่งค่ะ What are you doing, Mimi? ให้เพื่อนๆเพลิดเพลินกับการรับชมค่ะ มีมี Oh no ได้เรื่อง What are you doing? เฮ็ดหยังมีมี
Your cat. There's tons of
He not
lights here, huh?
that my Christmas tree.
There's a whole box full of lights here. Did you know that?
Yeah, I know that.
There's so many lights.
อย่ามาล้มต้นคริสต์มาสกันเด้อมีมีเอ้ย What are you doing? มีมีโอ้ย เมียวเมียว Merry Christmas ชยาและน้องมีมี่มีบุญ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขบุญรักษาค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย เมียวเมียว